นี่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 คุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ บวชทุเรียน เคยกินกันไหมฟักทองแกงบวช มันแกงบวช อันนี้แกงบวชทุเรียน นี่แหละคุณนายแอดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุด ลงมือทำเองหมดแล้วนางดังนะคะ ไปออกทีวีทุกช่องเลย ออกทีวีทุกช่องคุณนายแอดมายืนข้างๆเลยค่ะ คุณนายแอดค่ะ ไปเมื่อกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจะตายแล้วคุณนายแอดไม่หวงสูตรเหรอเจ้าคะ
ไม่หวงค่ะ
อร่อยจนฉันต้องขอเอากลับบ้านเลยไอ้หิ้วมาให้คุณผู้ชมดูหน่อยหิ้วมาหน่อยหน้าด้านค่ะ <laughs> ด้านได้อายอด <laughs> นี่ขอเอาหมดเลยค่ะ นี่แม้กระทั่งน้ำกะทิแกงบวชนี่นะคะดิฉันยังขอเลยค่ะ เอาไปทำอะไรรู้ไหมคะ เอาปั่นเป็นน้ำทุเรียนแบบนี้เลยค่ะอร่อยคุณนายมีแก้วหนึ่งเอาไปไหนอะห้ามเอาของฉันไปเททิ้งนะแก้วตรงนี้เมื่อกี้อยู่ไหน
อ๋อ เอามาใส่ให้น้องเขาอะค่ะ
อ่าห้ามไปเททิ้งนะ